สวัสดีครับ วันนี้นะครับที่ TKGARDEN นะฮะ วันนี้นะครับเป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็นะฮะอย่างที่ได้สัญญากันไว้ผมจะมาแจกต้นไม้นะฮะวันนี้ ก็นะครับวันนี้นะฮะก็ นะฮะตั้งแต่วันที่สร้างโรงเรือนวันแรกมาจนมาถึงวันนี้นะครับ ผมก็ได้เก็บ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 นะฮะต้นไม้นะครับ มาจำนวนก็ไม่น้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็นะฮะจนถึงวันนี้ผมก็เลยมีผลผลิตบ้างนะฮะก็เลยอยากจะเอามาแจกจ่ายเพื่อนๆใน YouTube นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ คือ เริ่มผมเริ่มทำ YouTube อันนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เราเห็นว่าบ้านเรามีโรงเรือนครับ ก็เลยอยากแชร์ให้ทุกคนได้เห็น อ๋อ อันนี้คงเป็นเหตุผลครับ ก็นะฮะ มีวันนี้นะครับ ก็เลยมีต้นไม้มาแบ่งให้เลยนะครับ แต่ก็นะฮะ ก็ขอมีกติกาง่ายๆครับ ก็เพราะว่าเนื่องจากมีคน ซับเราตั้ง สามร้อยแปดสิบ กว่าคนนะครับ ก็แล้วต้นไม้มันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็เลย จะ ขอตั้งกติกานิดนึง ก็คือ วิธีง่ายๆนะครับ ในการร่วมสนุกครั้งนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ แค่ กดไลค์ กดแชร์เพจผมนะฮะ แล้วก็กดติดตามนะครับ เอาใหม่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือ กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ กดแชร์คลิปนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ สองแพลตฟอร์มนะครับ สองแพลตฟอร์ม ก็คือจะไม่ว่าจะเป็น เฟสบุ๊ค หรือ ไลน์ หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็คือแชร์นะครับ ให้คนอื่นนะฮะ ที่ไม่ได้ซับช่องผมเนี่ย ได้เห็นนะฮะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ผมด้วย เพราะว่า อยากผมก็นะฮะ อยากมีผู้ติดตามเยอะๆกับเขาบ้างครับ อืม นะฮะ ก็ดราม่านิดนึงนะฮะ ก็นะฮะ นะฮะ ง่ายมากก็คือนะฮะ แชร์ช่องผม สอง แพลตฟอร์มนะ แล้วก็แคปมาให้ ให้ผมดูผ่าน ไอ จี นะครับ แอท ที เค เนปส์ นะครับ ที เค เนปส์ นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะฮะ มันง่ายมากครับ แค่นั้นเลย แล้วทีนี้พอซับผมนะฮะ ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ซับนะครับ ผมจะมาเริ่มจับฉลากนะครับ ก็คือจะมาจับฉลากว่า ใครได้อะไรยังไงนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็สามารถแคปแล้วก็ทิ้งไว้ใน ไอ จี ผมได้เลยนะครับ ผมมาเห็นอยู่แล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวพอเห็นแล้วหรือยังไงเนี่ย ผมจะ อ่า ยังไงนะครับ พอถึง สี่ร้อยยี่สิบ ซับเนี่ย ผมก็จะมาจัดการ จับฉลากกันนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าต้นไม้เนี่ย ที่ผมจะแจกเนี่ย มันไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ แต่ว่าผมอะอยากให้เพื่อนๆจริงๆ เพราะว่า แบบคนซับ YouTube อะ ก็เหมือนเป็นแบบครอบครัวนะฮะ อ่า เพราะว่าผมจากผมเริ่มจากศูนย์ซับอะ ผมอะ แล้ววันนี้มันเป็น สามร้อยแปดสิบ ซับอะ โอ้โห ผมดูดีใจน้ำตาจะไหลเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยนะฮะ แจก ยังไงถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงอะ ดี เอ็ม มาถามก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเขียนวิธีกติกาง่ายๆไว้ใน description อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ จริงๆมันไม่น่าเข้าใจยากเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแรกเลย นะฮะต้นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นปกติครับที่คนเขาก็จะมีกันนะครับก็คือเจ้าเงินไหลมานะฮะด่างขาวอ่ะต้นนี้ต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยผมก็ได้มาก็นานแล้วผมก็เลยสับมันนะฮะแล้วก็ทำการเพาะขยายตอนแรกผมมีหนึ่งกระถางใช่ไหมตอนนี้ผมมีสี่แล้วแต่ผมมาแจกเพื่อนๆสองกระถางอ่ะอันนี้กระถางแรกอ่านี่ฮะทำตัวเป็น beauty blogger นะครับจริงๆใบสวยนะครับต้นเนี้ยเป็นไม้ที่ไม่แพงแล้วก็สวยนะฮะชื่อภาษาวิทยาศาสตร์ก็ Syngonium podophyllum นะฮะอ่า Syngonium podophyllum อันนี้เป็นต้นแรกนะฮะเดี๋ยวให้ดูทุกใบเลยนี่ครับเห็นไหมโอเคครับโอเคอันนี้เป็นต้นแรกนะฮะอ๋อแต่ว่าในส่วนของการที่เพื่อนๆจะเลือกรางวัลอะไรเนี่ยขอให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์กำกับมาได้ไหมครับว่าเอ่อรางวัลที่ผมได้รีวิวไปทั้งหมดเนี่ยแบบเพื่อนๆจะเอาอะไรอย่างเช่นสมมุติว่าเมื่อกี้เพื่อนๆแชร์ไปแล้วปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าก็อาจจะบอกว่าก็ส่งที่แคปมาใช่ไหมแล้วก็ส่งมาให้ผมบอกว่าโอเคแคปแล้วอยากได้เงินไหลมาต้นหนึ่งต้นสองอ่าอย่างเงี้ยเราก็นะครับผมจะได้ทำการแยกจับฉลากให้ถูกนึกออกใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่าประมาณนี้ครับอ่าอันนี้นะครับต่อเลยเป็นเงินไหลมาต้นที่สองนะฮะต้นนี้ก็จะเล็กลงหน่อยครับอันนี้ก็นะฮะก็สวยเหมือนกันนะฮะอันนี้สวยไหม Syngonium podophyllum ครับผมสวยครับนี่เทียบขนาดประมาณนี้ครับอ่ะโอเคครับแล้วก็จะเป็นต้นที่สามครับต้นนี้ก็จะเป็นเจ้าบีโกเนียนะครับมาคูลาต้านะครับบีโกเนียลายจุดนั่นเองก็คือนะฮะอย่างที่ผมบอกไปต้นนี้ก็ผมก็สับมาจากต้นใหญ่ที่เคยได้รีวิวไปก็นะครับหลังใบเป็นสีแดงอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับอ่ารอรถแป๊บหนึ่งครับอ่ะต้นนี้นะครับก็เขียนมาได้ครับบีโกเนียนะครับมาคูลาต้าต้นที่หนึ่งอ่ะต้นนี้นะเทียบขนาดอ่ะประมาณนี้ต้นต่อไปนะฮะโอ้เดี๋ยวหยิบก่อนอ่าต่อไปก็จะเป็นบีโกเนียมาคูลาต้าต้นที่สองนะครับจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกอันนี้มันน่าจะโคนๆเดียวกันแหละอ่ะต้นนี้นะครับบีโกเนียลายจุดอ่าหลังใบแดงไหมแดงนะฮะตัวแท้เนาะก็นะฮะอันนี้บีโกเนียมาคูลาต้าต้นที่สองโอเคครับผ่านไปสี่ต้นแล้วจริงๆอ่ะคือก็มีไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้นต่อต่อไปเนี่ยจะเป็นต้นสุดท้ายแล้วจริงๆก็รางวัลน้อยไปหน่อยนี่ผมขอโทษจริงๆครับแล้วก็นะฮะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ไปต้นสุดท้ายกันเลยอ่านี่ครับจะเป็นต้นนี้ นะฮะ Alocasia Lauterbachiana นะฮะ หรือเจ้า Alocasia นาคราชดำนั่นเองนะฮะ ต้นเนี้ยผมจำ ผมจำได้เลย คือผมบอก story มันให้ฟังนิดนึง ต้นเนี้ยผมเคยซื้อต้นใหญ่นะ ใหญ่แบบใหญ่ ใหญ่มากๆ บิ๊กๆเลย สามพัน บาท แล้วมันก็เหมือนกับว่า <chuckles> มันมีเน่ามาอยู่แล้ว ผมไม่ได้ดูที่ร้าน พอกลับบ้านมาแม่งเน่าเลยครับ เพื่อนๆ คือแบบต้นใหญ่นะครับ ผมจำได้เลยลำต้นอย่างนี้เลยนะ คิดดูดิลำต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วใบมันจะขนาดไหนใช่ป่ะ แล้วคือ <chuckles> สุดท้ายอะมันเน่ามันหักครึ่งเลยครับเพื่อนๆ สามพัน ก็คือไปเรียบร้อยนะ แต่ก็นะฮะ แต่ว่าด้านใต้รู้สึกมันจะเป็นไข่หรือจะเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นลูกของเขานะ ก็สวยดีนะครับ ต้นนี้ก็ เขียนมาได้ครับ นาคราชดำ ต้นหนึ่ง โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับ ห้า ต้นที่จะแจกนะครับ ก็นะฮะ กติกาง่ายๆ อย่างที่ได้บอกไป อ่ะ ผมย้ำให้ฟังนิดนึงก็ได้ ก็คือกติกาง่ายๆ ก็คือ หนึ่ง นะครับ กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ กดแชร์นะครับ อย่างน้อย สอง แพลตฟอร์ม แล้ว แล้วก็แคปมาให้ผมดูใน ไอ จี tkneps นะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนนะครับว่า จะร่วมจับฉลากต้นไหนนะครับ ใน ห้า ต้นนี้ ก็นะครับ ก็ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ แต่ว่าก็คือจะ ที่จะบอกก็คือผมอยากจะบอกว่าผมอะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ สามร้อยแปดสิบหก ซับ ตอนนี้นะครับ ผมดีใจจริงๆครับ ผมพูดจากใจแล้วผมพูดซ้ำๆเสมอว่า สามร้อยแปดสิบหก ซับอะมันเยอะมากสำหรับผมนะ คือจากศูนย์นะเพื่อนๆ คือผมก็เลยเข้าใจพวกยูทูบเบอร์ที่เขาได้เป็นล้านเป็นสามล้านซับอย่างเงี้ย คือเขาก็ต้องดีใจอยู่แล้วเพื่อนๆ คือจากไม่มีใครรู้จักเขาเลยอะ คือเราไม่ได้อยากแบบให้คนรู้จักหรอก แต่แบบบางทีเราอยากแชร์ สิ่งที่เรามีอะเพื่อนๆ แล้วคือ <chuckles> คือถ้าไม่มีผู้ติดตามมันก็ไม่มีคนดูถูกเปล่า แต่แบบเออวันนี้มันมีสามร้อย เฮ้ยผมขอบคุณจริงๆครับเพื่อนๆ ยังไงอะผมฝาก ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ คือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเยอะนะครับ แล้วผมก็อาจจะลงคลิปบ้านๆนะครับ เนี่ยนะครับ ตัดเนี่ยยังไม่รู้ฝั่งไหนเนี่ย ยัง <chuckles> ยังมีลายน้ำ KineMaster อยู่เลย คือ ผมเข้าใจครับว่ามันคุณภาพห่วย แต่คือผม คือผมทำผม มันดีนะ คือนึกออกเปล่า มันแบบ ก็ nice เปล่าแบบ อืม มันก็โอเคถูกเปล่า ผม อย่างผม ผมมาดูคลิปตัวเองก็โอเคเว้ย แต่ผมไม่รู้เพื่อนๆยังไงก็คอมเมนต์กันได้ครับ ก็นะครับ คลิปนี้ก็แจกอะไรไปแปดนาทีแล้ว แจกอยู่ห้าต้น โม้ไปนะหกนาทีแล้วมั้งเนี่ย อ่า ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ยังไงอ่ะ ก็ กติกาง่ายๆอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆ คลิปหน้า ขอบคุณครับ คลิปยังไม่จบนะครับ ผมลืมบอกก็คือการส่งต้นไม้เนี่ยผมขออนุญาตเป็นส่งตามลายรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าผมไม่อยากส่งไปรษณีย์ครับ มือใหม่ยังไม่กลัวต้นไม้จะพังครับ ขอย้ำนะครับ ในเอ่อรถไฟฟ้า ทั่วกรุงเทพนะครับผม